สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายสิพามาเฮ็ดห่อหมกปลาเด้อจ้า ห่อหมกปลาดุกเด้อจ้า ยายต้อยกับยายแก้วเด้อจ้า ได้มาเฮ็ดกัน นี่พริกแกงเฮาก็ตำแล้วเด้อค่ะ มีหอมกระเทียม นี่จ้า ข้าวเบือเด้อค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดเด้อค่ะ นี่เครื่องปรุงก็มีนี่ ผักชีเด้อค่ะ ผักชีลาว ต้นหอมเด้อค่ะ ใบแมงลัก แล้วก็ปลาร้าเด้อ ผงนัวจ้า น้ำปลาจ้า นี่ เดี๋ยวสิมาคลุกใส่กันเด้อจ้ะ
เอา ใต้เดียวเลยสิ อันนี้ยังไม่ได้เปิดกล้อง เอาจ้า
ตักพริกแกงลงไป
จ้า
ตักพริกแกงลงไป อ่ะ ยาย
จ้า เลย คนให้เบิ่งนะจ้าเนาะ เอาเครื่องมา เอาเครื่องมาใส่เลย ใส่พอประมาณนะจ้า ที่
น้ำปลาร้า
พอก่อนจ้า
เดี๋ยวละน้อยสักก่อน
เออ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วจ้า พอแล้ว เดี๋ยว
พอแล้วติ
จ้า
ผงนัว
ผงนัว
หลายจักหน่อย เพราะว่าปลามันหลาย
เฮ็ดหลายก็ใส่ตามหลาย เฮ็ดน้อยใส่ตามน้อยเนาะจ้ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วแต่คนมัก
แล้วแต่คนมักนะคะ
จ้า จ้า เอาผักลงมาจ้า
ผักใส่ไปหมดเลยเนาะ
จ้า พร้อมกัน ใส่เลย
นี่
นี่ค่ะ โอ้ ผักใส่ไปเลย
หอมหอมเลย
คนคลุกเข้าใส่กันเนาะจ้าเนาะ น้ำปลาใส่บ่
ใส่จ้ะ
น้ำปลาใส่จักหน่อย เออ ใส่หลาย
อย่าเพิ่งใส่หลาย เดี๋ยวมันจะเค็ม เค็มมันคืนบ่ได้นะคะ ใส่น้ำปลามันหอม หอมปลาร้ากับหอมน้ำปลานี่บ่คือกันนะคะ
ยายเอาทัพพีนั่นมาให้
ฉันว่าเอาปลาร้าน้อยนึงไง
อ่ะ เพิ่มอีกเนาะ
เออ จ้ะ สีมันสีบ่นัว
เพราะว่าเฮาซิมบ่ได้เนาะจ้ะ มันเป็นปลาดิบเนาะ เฮาซิมบ่ได้ เฮากะ
กะประมาณ
กะว่าประมาณให้กะให้ถูกนะ จ้ะ จ้ะ เออ ใส่อีกผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ <laughs> ดีดีดี โอ้ เป็นตาแซ่บจ้ะเนาะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ จ้า
คนไปยาย คนไป
คนไป คนมาให้เข้ากันดีๆ จ้ะ นี่
พริกติดครกเสียดาย
ได้เนาะ
ใส่
อันนี้เพิ่นว่าคันถ้าเฮาซิมบ่ได้เนาะจ้ะ เฮาตักมาได้เห็นได้กินเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเนาะ
ดม
ดม ดมเบิ่งจังเนาะ ได้กินอยู่จ้ะ ได้กินอยู่ หอมๆ คือสิพออยู่ดอกเด้อ เอาน้ำปลาหยอดจักหน่อยเนี่ย คิดว่าดอกว่า
เฮ็ดหนึ่ง
เออ มันหลายเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหลาย
ปลามันหลาย
พอแล้วจ้า
มันสีอ้อยมอย สีมีเค็มๆ จักหน่อยน่ะ มันแซ่บ
จ้ะ พอได้ด้วยบาดนี้เนาะ พอได้แล้วบัดนี้
พอปลาแดกบ่ล่ะยาย
พอ พอ ปลาแดกพอ
เดี๋ยวเบิ่ง ซิมเบิ่งดู ซิม ซิมกิน
อ่ะ หอม
นมมันแห้งนะ เอาจังหวะ
คิดว่าสิพอที่แค่ให้มันเค็ม เค็มแล้วมันเอาคืนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ
บ่มั่นใจ
ยายบ่มั่นใจ
จักหน่อย อ่ะ
เอาเลย
อันนี้
ตามใจชอบ
ใจแล้วบัดนี้
หมกปลา หมกปลา ตามใจชอบหมกปลาจ้า
จ้า
ปลาซื้อมาจ้า
ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาดุกรวมกัน
ซื้อมาค่ะ เสร็จแล้วหมกได้เลย
อ่ะ หมกได้ยายบัดนี้
สิหมกบัด
ถาดมา
ค่ะ จับให้
เออ คนหมกจ้า คนหมกอยู่นี่เด้อ อันนี้คนให้กำลังใจอยู่นี่เด้อจ้า <laughs> ปุ่นเขามาให้กำลังใจคือกันก็จออยู่เนาะ
เออ มานั่งให้กำลังใจกัน
อ่ะ หมกยาย
ไปเลย
อ่ะ หมกเลยจ้า
อันนี้บ่ได้หมกขายนะจ้า หมกกิน หมกกินก็คือ
หมกกิน หมกกินเอง ทำกินนะคะ นี่คนหมกอยู่นี่จ้า อันนี้คนมานั่งให้กำลังใจจ้า คนนี้ก็มาให้กำลังใจคือกันจ้า
หมกปลาก็เป็นอาหารที่บ้าน
อาหารสุดเลิศเลยค่ะ
เนาะจ้ะเนาะ มักหลายหมกปลา พ่อแม่เฮาแต่เก่าก็หมกปลากิน ใส่สามตอนก็พอเนาะ ตอนใหญ่ชิ้นใหญ่เนาะจ้ะ จ้ะ ออกแบบนี้ นี่นะจ้า กระเจียว
เอา เจียวไม่ได้เตรียมมา
นี่ อันนี้คือเอิ้นกระเจียวนะจ๊ะเนาะ แบบนี้ แบบนี้นะจ้า
เอาตามมีนะจ๊ะเนาะ
ตามมีจ้า ตามมีเฮ็ดกินนะจ้า บ่ได้เฮ็ดขาย
อ่ะ วางใส่ซึ้งเลยยาย กินอยู่นี่จ้า
จ้าเนาะ
ครับ
ได้แล้วหมกหนึ่ง ได้หนึ่งหมก อีกห่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ
หมกให้เบิ่งอีกห่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ
ห่อหนึ่งเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บจ้า ผักก็น่าอร่อย นี่
โอ้ เป็นตาแซ่บแต่ว่า มาแซ่บๆ นำกันจ้า หมกปลานี่เป็นอาหารพื้นบ้านของเฮาที่นิยมแท้ๆ เด้อจ้าทุกคน
จ้า ใส่ผักสด ผักปลูกเอง ปลอดสารพิษนะจ้าเนาะ ปลอดสารพิษ แล้วก็มีประโยชน์จ้า เนื้อปลาก็มีประโยชน์ มีวิตามินนะจ้าเนาะ กินเยอะๆ นะคะ
นี่ค่ะ ยังมีอีกเยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวสิห่อไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ ห่อให้เบิ่งเท่านี้เด้อ
จ้า
พี่น้อง
นี่แม่
ห่อให้เบิ่งเท่านี้เด้อจ้า
ไม่กัด
จ้ะ
กัดเลยเนาะจ้าเนาะ
เดี๋ยวยายสิห่อต่อไปอีกนะคะเด้อ
จ้า
ขอเบิ่งแค่นี้เด้อจ้า
จ้า เบิ่งแค่นี้เนาะจ้า
จ้า จ้า
จ้า
ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ